เฮ้ย ตัวอะไรเดินผ่านเนี่ย เอ้ย สีชมพูชมพู ใครรู้บ้างว่าอะไรเดินผ่าน อ้าว บันนี่นี่เอง
เอ้ยมาไหน
วันนี้เราจะมาดูการฝึก extra slide ไงบันนี่
โอ้ยเราจะมาดูอย่างเดียวใช่ไหม
นี่เราอาจจะได้มีส่วนร่วมด้วย แต่ว่าเราจะไปมีส่วนร่วมยังไงดีอะ
นั่นนะดีถ้าใครอยากรู้แล้วต้องกดไลค์กันเข้ามาก่อนให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลยว้าว
ใช่แล้ว
Mind&Nat
ก่อนจะไปชมคลิปพี่มายกับพี่นัทมีกิจกรรมดีๆถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ในคลิปใดก็ได้ในเดือนนั้นๆจะมีโอกาสลุ้นรับทุนการศึกษา หนึ่งพัน บาทเดือนละหนึ่งรางวัลถ้าหากน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็ไปดูกันเลยถ้าหากใครใจดีก็อย่าลืมกดติดตามพี่มายกับพี่นัทด้วยนะโอ้ยนั่นไงชายเกิล Extra Slider อ้าว
อ้าว
อ้าวอ้าวมันฆ่าตัวตายไปแล้ว
เอ้า มันลงหายไปข้างล่างเลยอะ
โอ้ยอย่างนี้เราต้องไปตามตัวใหม่มาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ฉันว่างั้นแหละ
โอ้ยแล้วชายเกิลเธอจะฝึกมันยังไงหรอ
ฉันว่าเราต้องเอามันมา train กับตัวที่มีพลังอานุภาพสูง
โอ้โหพลังอานุภาคสูง
อืม
แล้วมันคือตัวอะไรหรอ
เหล่าวินดิกตัสบอสไหมบันนี่
โอ้แล้วเจ้าสไลเดอร์มันจะสู้ได้เหรอ
เอ้ย เราก็ต้อง train มันไง จนกว่ามันจะสู้ได้
โอ้ยถ้าอย่างนั้น train ให้ฉันดีกว่าไม่ต้อง train ให้มันหรอกฉันอยากสู้มันบ้าง
โอ้โห train ให้บันนี่เธอจะรอดไหมเนี่ย
ไม่น่ารอดนะชายเกิลโอเค
<laughs> ไปฉันว่าไป train มันเถอะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปหา Extra Slider ตัวใหม่ก่อนไอตัวนี้มันหล่นตายไปแล้ว
เอ้า บันนี่ แล้วไหน extra slide ที่เธอเอาออกมาใหม่ล่ะ
นี่เลย
เฮ้ย เอาซะตัวจิ๋วออกมาเลยมันจะสู้ได้ไหมเนี่ย
โอ้ยมันก็ต้องเริ่มจากวิวัฒนาการต้นๆก่อนไงแล้วค่อยพัฒนาร่างไปเรื่อยๆชายเกิล
โหย extra slider ตัวจิ๋ว ไม่รู้เอามันมาทรมานหรือเปล่าเนี่ย
สู้ได้ไหมเจ้าจิ๋ว
แต่ยังไงเราก็ต้องฝึกให้มันแกร่งให้ได้บันนี่
ถั่วต้ม
นี่เลยบันนี่ ฉันว่าที่เนี่ยมีสี่ station ใช่ไหม เราก็ต้องฝึกมันทั้งสี่
ใช่
station
โอ้ว้าวแล้วฝึกยังไงหรอ
จะต้องเอามันไปสู้กับตัวประหลาดไง
อ้าว อ้าวคิดว่ามันหาย
มัน มัน warp มัน warp
อ๋อเราต้องสู้กับมันสัตว์ปีศาจ
สัตว์ประหลาด
โหแล้วตัวแรกมันจะสู้กับตัวอะไรเนี่ยชายเกิล
ตัวแรกคือตัวอะไรนะหรอ ตัวแรกคือหมีขาวไง
ตัวอะไร โอ
แต่ว่ามันต้องสู้ทั้งสี่
้
station เพื่อที่จะแกร่งพอเพื่อไปสู้กับเจ้าตัวยักษ์ต้นไม้ตัวเนี้ย
โอ้ยแล้วมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยนี่มันตัวเล็กนิดเดียวเอง
อุ๊ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ มันต้องแกร่งจนสู้กับตัวนี้ได้อะ ถ้ามันสู้กับตัวนี้ได้แสดงว่าเราทำการฝึกให้มันผ่านแล้ว
โอ้ยเจ้าบุงย้อยอย่าใจร้ายกับ Extra Slider นะแหมเขี้ยวแหลมเชียวไปดีกว่าเดี๋ยวมันกระทืบฉัน
งั้นเราไปไล่ดูใกล้ๆตัวแรกกันก่อนไหมบันนี่ว่ามันเป็นตัวหมีขาวแบบไหน
ได้เลยเจ้า Extra เจ้าอย่าหยองมันนะอืม โอ้ยนี่คือตัวแรกที่ Extra Slider ต้องเจอเหรอเนี่ย
ใช่ เปิดมาก็เจอกับหมีขาวยักษ์เลยเนี่ย
โอ้โหดูตามันแดงกล่ำเชียว
ฉันว่ามันต้องผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนแล้วแน่เลย
โอ้โหรูปรูปร่างกำยำมากเลยโอ้โหพร้อมที่จะต่อสู้ได้ตลอดเวลาเลยนะตัวนี้เป็นตัวที่น่ากลัวมากสำหรับตัวแรกเลยนะชายเกิล
นั่นสิ ทำไมเปิดมาตัวแรกเจ้าเอ็กต้าสไลด์ก็ได้สู้กับตัวอะไรก็ไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โหส่วนนี้เป็นคู่ที่สองที่เจ้า Extra Slider ต้องเจอแล้วเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
มันต้องเป็นมนุษย์ปลาหมึกอะไรสักอย่างแน่เลยอะ
โอ้ยมันจะมันมาจากเรื่อง Mermaid หรือเปล่าเนี่ย
ใช่หรอ
ใช่มันเหมือนเมดูซ่าเลยเอ๊ะคล้ายๆกัน
เอ๊ะ เมดูซ่ามันเป็นงูนี่นะบันนี่ หัวต้องเป็นงู
อ๋อ เอ้ยมันคืออะไรอะมันคือคล้ายๆตัวที่มาจากเรื่อง Mermaid เลยอะฉันจำชื่อไม่ได้ใครรู้บอกบันนี่หน่อย
เออใช้ก็ก็จำไม่ได้บอกหน่อยนะ
อุ้ยรอบนี้สามตัวลุมเลยมัน
โอ้ย
โหฉันว่า Extra Slider ตายตั้งแต่ stage แรกแล้ว
เฮ้ยฉันก็ว่างั้นแหละบันนี่
โอ้โห โอ้โห stage สามแมงมุมเลยครับ
มันต้องเป็นแมงมุมมีพิษแน่เลยโอ้ยเธอตีเลือดมันท่วมเลยเนี่ย
ฉันช่วย Extra Slider ไปแล้วหนึ่ง
ดูดิ เป็นแมงมุมอย่างตัวใหญ่อะขาใหญ่ แถมปากก็ใหญ่อะเอ็กซ์ต้าตัวจิ๋วของเราจะไม่โดนกินเข้าไปใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยกว่าจะมาถึง stage นี้ Extra Slider เราคงตัวโตไปแล้วแหละชายเกิล
โอ้ย
โอ้ย stage สี่นี่มันพญานาคหรืองูเห่าหรืออะไรเนี่ย
โอ้ย ตัวใหญ่มาก
โอ้โหไอบองหลา
ฉันเริ่มรู้สึกสงสารเอ็กซ์ต้าสไลด์แล้วนะบันนี่
โอ้ยฉันสงสารตั้งแต่ stage แรกแล้วชายเกิลมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยนี่นี่
เพื่อความแข็งแกร่งมันต้องสู้มาถึงตัวนี้ให้ได้
นี่ ช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อย
เธอช่วยมันอีกรอบเหรอ
นี่ช่วยมันหน่อยแตะไปสองทีโอ้ยถ้าอย่างนี้ให้ Extra Slider ไปสู้กันเลยดีกว่า
โอเค บันนี่ดูสิ เจ้าเอ็กต้าสไลเดอร์จิ๋วจะต้องมาสู้กับเจ้าหมีขาวยักษ์แล้วทุกคนเอาใจช่วยเจ้าเอ็กต้าสไลเดอร์จิ๋วด้วยนะ
โอ้ย
ด้วยการกดไลค์ให้เกิน หนึ่งพัน ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็กต้าสไลเดอร์
ใช่กดไลค์ให้ด้วยนะนี่บันนี่กดไปแล้วหนึ่งนี่แน่ เป็นกำลังใจให้
ใช้ก็ก็กดหนึ่ง
Extra Slider โอ้โหถ้าอย่างนี้มันถึงคราวที่ Extra Slider ต้องต่อสู้กับหมีขาวแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่แล้วโอ้ย
ไปแล้วโอ้ Extra Slider เดินไปแล้วเดินไปไหนแล้วไปไหนแล้วนี่ไง
โอ้ย
อุ้ยโอ้โหตบแล้วหมีขาวเรา
โอ้ ย
โอ้โหนั่นไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
โอ้
ว้ายอุ้ย
ย
Extra Slider เก่งมากเลยอุ้ย
เฮ้ย อย่างเจ๋ง
ชนะหมีขาวด้วยโอ้ยหมีขาวตกไปแล้ว
โอ้ โอ้โห
แชคเกิลเธอจะลงไปด้วยทำไม
โอ้ยฉันแค่อยากจะตามมาดูว่าหมีขาวมันเป็นยังไงสภาพศพสุดท้ายเนี่ย โหยนี่เอ็กซ์ต้าสไลด์สู้กับหมีขาวมาแล้วตัวร่างใหญ่เลยอะ
โอ้โหร่างเริ่มใหญ่ขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
หืมแต่หมีขาวนี่ยังอ่อนเลยเนาะบันนี่เอ็กซ์ต้าสไลด์ตัวจิ๋วตีทีเดียวหรือตีสองทีก็ตายเลยอะ
<laughs> <laughs> โอ้โหหมีขาวสู้ไม่ได้แหมดูหน้าเกรงขามไม่งั้นงั้นแหละอุ้ยรอบนี้ต้องสู้กับเจ้าปลาหมึกยักษ์เอ๊ะ
อืม เอ้ยทำไมรอบนี้มันเพิ่มมาเยอะจังอะบันนี่
ตอนแรกมันแค่สามตัวเองนะเนี่ยสงสัยมัน่พาเพื่อนมาอีกโอ้โหแต่ว่ามัน้น่าจะถึงเวลาที่
ใช โอ ย
Extra Slider ต้องต่อสู้แล้วแหละเราทำอะไรไม่ได้หรอก
Extra Slide งั้นไปสู้เลยอุ้ยนี่มันมีแสงอะไรเนี่ย
โอ้ อะไรเนี่ยอุ้ย Extra Slider อยู่ตรงนี้เชคเกิล โอ้โห้
โอ ย Extra Slide โดนลุมอะบันนี่
นั่นนะดิแล้ว Extra ไปไหนแล้วเนี่ยอุ้ย Extra Slider ฆ่าไปหนึ่งแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยยังเจ๋ง
โอ้โห
Extra Slide สู้เขาทุกคนเอาใจช่วย Extra Slide ด้วยตอนนี้กำลังโดนลุม
สู้เขา กดไลค์ กดไลค์ Extra Slider นี่แหละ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 กดไลค์
กดไลค์เลยเยอะๆเลย Extra Slide จะได้สู้ไหว
โอ้ย โอ้โห Extra Slider ฆ่าไปสองนะครับตอนนี้ยอดมากเลยโอ้เป็นไงอุ้ยฆ่าไปอีกแล้วสามตัวแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย
Extra Slider
เหลือตัวบอสของปลาหมึก
โอ้โห
เฮ้ย Extra Slide ก็จัดการได้
โอ้โหเป็นไงบ้างขอสัมภาษณ์หน่อยครับโอ้ย
มุย
Extra Slider ไม่คุยกับฉันเลยโอ้โหงั้นเราไปดู stage สามเลยดีกว่าจะดูว่า Extra Slider กลายร่างเป็นยังไงบ้างโอ้โห
โอ้โห
Extra Slider กลายร่างอีกแล้วนะครับตอนนี้ดูงวงมันสีอย่างยาวเลย
ใช่ ปากมันยาวยืดมากเลย
โอ้โหแล้วตัวมันก็เริ่มใหญ่เท่าเป็นตัวเดิมแล้วนะเนี่ย
โอ้โหแสดงว่าตอนเนี้ยมันจะต้องใช้งวงของมันไปจัดการเพื่อป้องกันไม่ให้เข้าถึงตัวแน่เลยอะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละอุ้ยชายเกิลได้เวลาที่มันต้องต่อสู้แล้วนี่นะเราถอยออกมาก่อน
เฮ้ยก่อนที่เราจะโดนลูกหลง
โอ้ยมันไปแล้วนี่ไงโอ
โอ้โห้
ยแข็งแกร่งจริงๆตบทีเดียวแมงมุมตายเลยแมงมุมไม่ทันพ่นพิษเลยเมื่อกี้เธอเห็นเปล่า
เห็นบันนี่มันแข็งแกร่งมาก
โอ้โหมันสุดยอดมากเลยอ่ะอยากดูแล้วเนี่ยว่าคู่ที่สี่มันจะสู้ชนะหรือเปล่าสู้กับพญานาคอ่ะโอ้โหนี่มันกลายร่างอีกรอบเป็นตัวแบบนี้แล้วเหรอชายเกิล
โหยไอตัวที่สไลด์ของมันยืดยาวใหญ่มากบันนี่ดูด
โอ้โหนี่นั่นจะฟาดเจ้างูนี่น่าจะสลบเลยนะเนี่ยโอ้ยดูบันไดฝั่งนี้ดิ
ิ
โอ้ย
โหยบันไดก็ใหญ่ขึ้น
นั่นนะดิอุ้ยฉันเดินผ่านได้แต่ว่าเฮ้ย โอ้ยตัวมันก็เริ่มใหญ่ขึ้นหน่อยนะชายเกิล
เฮ้ยจริงด้วยฉันว่ามันต้องเตรียมพร้อมสำหรับการมาสู้กับเจ้างูยักษ์แล้วแหละ
เฮ้ยเจ้างูปรากฏตัวแล้วโอ้โหเอ็กซ์ตร้าสไลเดอร์เราจะสู้ได้ไหมเนี่ยดูขนาดตัวมันดิแตกต่างกันเหลือเกิน
เฮ้ย โอ้ จริงบันนี่นี่ขนาดขยายใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ยยังใหญ่สู้งูไม่ได้อะ
โอ้โหเฮ้ยมันได้เวลาการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้วชายเกิล
งั้นฉันว่าเราต้องหลบไปดูแล้วแหละบันนี่
โอ้โหโอ้ยมันสู้กันแล้วชายเกิล
โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ยทำไมมันสู้ไวมากเลยอะเอ็กซ์ตร้าสไลเดอร์
โหยแสดงว่า Extra Slider นี่มันแข็งแกร่งมากอะบันนี่
โอ้โหตบ
ขนาดงูยักษ์ตัวใหญ่ขนาดนั้นยังตบได้อะ
โอ้โหสุดยอดมากแสดงว่าตอนนี้ Extra Slider เราก็เข้าสู่ การต่อสู้รอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมชายเกิล
ใช่บันนี่
โอ้ยสุดยอดไปเลย Extra Slider โอ้โหรอบนี้ตัวมันใหญ่ขึ้นแถมยังเป็นสีทองด้วยชายเกิล
โอ้โหสุดยอด
ว้า วสวยจังเลย Extra Slider เจ้าเก่งมากเลยนี่คงเป็นเพราะยอดไลค์ที่น้องๆกดเข้ามากันแน่ๆเลยใช่ไหม
ฉันว่าใช่แน่นอน แต่ทีเนี้ยเจ้า Extra Slide ต้องไปเจอกับตัวบอส
โอ้ย
หูยมันจะสู้ได้ไหมเนี่ยตอนนี้เป็นสีทองแล้ว
นั่นนะดิ
เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอ้ยฉันว่าน่าจะเก้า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 แล้วแหละชายเกิล
โหยเพื่อเป็นกำลังใจให้ Extra Slide เลเวลเก้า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  สู้
กราบ
เก้า
เราชายเกิลเธอลืมเลขเก้าไปหลายตัวเลย
อ๋อเพื่อเป็นกำลังใจให้มันสู้กับตัวยักษ์ใหญ่
โอ้ยฉันว่า
เราต้องกดไลค์อีกแล้ว
โอ้ยกดย้ำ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 ไปเลย
งั้นเราไปดูการแข่งขันกันเลยไหม
กดย้ำย้ำหลายรอบ กดย้ำย้ำหลายรอบระวังไลค์หายนะเฮ้
เอ อ <laughs>
ไปเราขึ้นไปข้างบนดาดฟ้าดีกว่าโอ้ยชายเกิลเธอได้ที่ วี ไอ พี หรอ
เธอก็ได้ที่ วี ไอ พี เหมือนฉันแหละ
นี่ฉันจะนั่งตรงนี้แล้วก็ดูตรงนู้น
เฮ้ย ดูทางนู้นมันไม่สะใจบันนี่
อ๋อต้องดูฝั่งนี้เหรอ
ใช่
โอ้โหเฮ้ยชายเกิลได้จะได้จะถึงเวลาแล้วนะ
ฉันว่ามันคงถึงเวลาแล้วแหละที่จะต้องสู้กันน่ะ
โอ้โหถึงเวลาแล้วนี่นั่นไง Extra Slider เราไปแล้วโอ้ยตบใหญ่เลยนะภาพภาพภาพไป
เฮ้ย บันนี่ฉันอยากไปดูใกล้ๆ ฉันมองไม่เห็นเลย
โอ้ ยกระทืบแล้วโอ้โหรอบนี้ยังสู้กัน้ต่อเนื่องนะครับอืม
โอ
Extra Slider ใช้โอ้ใช้ที่สไลเดอร์ฟาดครับฟาดครับยัง่ฟาดอยู่
ใช
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ตายไหม
โอ้ย โอ้โห Extra Slide โดนทุบขนาดนี้จะรอดหรือเปล่า
เนี่ย นั่นนะดิโอ้ แม่เจ้า
โอ้
Extra Slider เราชนะนะครับเนี่ยโอ
ย โอ้
ย้เจ้าหมูอ้วนสีม่วงตายไปเรียบร้อยโอ้ยเจ้าเก่งมาก
ย
Extra Slider ว้า
สุดยอด
ว โอ้โหเป็นไงบ้างครับทุกคน Extra Slider ของเราสีทองอืชนะเจ้าปีศาจสีม่วงเฉยเลยเพื่อเป็นการสดุดี Extra Slider เราเราก็ทำพื้นให้เป็นสีทองไปด้วยเลยนะครับตอนนี
ใช่แล้วและสปอตไลท์ก็ได้ส่องไปที่
้
Extra Slider เพียงคนเดียวเลย
เย้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าพี่มายกับพี่นัทจะเอาตัวอะไรไปทำการต่อสู้เพื่อ up level อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับอย่าลืมติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไป Extra Slider ไปพักผ่อนก่อนบ๊ายบาย
ใช่แล้ว บ๊ายบาย